ทำใจให้อยู่กับร่างกายของตน ทำใจให้อยู่กับร่างกายของของตน ใจจะอยู่กับร่างกายได้ เราต้องเข้าใจความหมาย ความหมายของคำว่าสติความรู้สึกตัว ต้องเข้าใจความหมายของคำว่าเจริญสติ เจริญความรู้สึกตัวไว้กับร่างกายนั้น เรียกว่าเจริญสติสัมปชัญญะ เจริญสติสัมปชัญญะอยู่กับร่างกายให้ต่อเนื่อง ให้ต่อเนื่องในวันทั้งวัน เมื่อเราเจริญสติสัมปชัญญะให้ต่อเนื่อง อยู่กับร่างกายในวันทั้งวันได้ มีความเชี่ยวชาญชำนาญอย่างยิ่ง ต่อไปสติสัมปชัญญะนั้น ก็จะหมุนเข้าไปสู่ดวงใจ ธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ของเราได้ ดวงใจธาตุรู้ดั้งเดิมแท้ ของพวกเราทุกคนนั้น เป็นสิ่งที่ปราศจากตาหูจมูกลิ้นร่างกายนั้น เป็นสิ่งที่เรียกว่า ปราศจากความคิดปรุงแต่ง แต่มันก็เป็นรากเหง้าของความคิดปรุงแต่ง มันเป็นรากเหง้าของความคิดปรุงแต่งเหมือนกัน แต่ตอนที่ มันเป็นความคิดนึกปรุงแต่งออกมานั้น มันเป็นอาการของมันเท่านั้น ตามหลักพระธรรมคำสอน ท่านสอนให้เจริญสติ เจริญปัญญาวิปัสสนานั้นน่ะ เพื่อให้รู้จักว่าอาการของจิตอาการของความคิดอาการของความสุขความทุกข์อาการของความทรงจำภาพต่างๆปรากฏในใจนั้นน่ะ อาการของความคิด อาการทั้งหมดที่ว่ามานั้นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ หรือกิเลสตัณหาก็ตาม มันเป็นอาการของจิตเท่านั้น แต่กิเลสตัณหานั่นน่ะ มันเป็นอาการของจิตที่มีโทษ จะต้องมีการ กำหนดรู้สลายปล่อยวางออกไปจากดวงใจให้ได้ อาการของจิตมีความคิดเป็นต้น พระธรรมท่านสอน ให้เจริญสติปัญญา ให้เห็นความไม่เที่ยงของมัน ให้เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสลายไปของมัน เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมมีสติปัญญา เห็นความไม่เที่ยงของของความคิดได้ ก็ต้องเป็นผู้ที่ มีใจไปกำหนดความรู้สึกไว้กับร่างกายต่อไป เรียกว่ามีปัญญาแล้วก็ต้องมีสติมีความรู้สึกตัว มีปัญญาเห็นสรรพสิ่งไม่เที่ยงร่างกายไม่เที่ยงแก่เจ็บตายไม่เที่ยงความคิดไม่เที่ยง เมื่อมีปัญญาเห็นว่าไม่เที่ยงอย่างนั้นแล้ว ก็ต้องมีปัญญา มีปัญญา ไปทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไว้กับร่างกายต่อไปในวันทั้งวัน เมื่อมีปัญญาเห็นว่าสรรพสิ่งไม่เที่ยงร่างกายไม่เที่ยงความคิดไม่เที่ยงทุกครั้งแล้ว เสร็จแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่มีใจอยู่กับตัวต่อไป มีใจกำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายต่อไป หรือว่ามีใจอยู่กับใจต่อไปนั่นเอง คนที่มีใจอยู่กับใจล้วนๆได้ นั่นคือผู้ที่มีบุญญาธิการอย่างสูงอย่างอย่างมาก คนที่มีใจอยู่กับใจล้วนๆได้ ใจนั้นจะว่างเป็นอิสระจากความคิดนึกอยู่เสมอได้ใจที่ว่างเป็นอิสระจากความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆอยู่เสมอได้เช่นนั้นใจนั้นจะพ้นทุกข์ ใจนั้นจะ มีความสุข พ้นทุกข์ได้เป็นระยะระยะไป แล้วถ้ามีการบำเพ็ญให้ชำนาญต่อเนื่องกันไปได้ นั่นเป็นเหตุปัจจัยให้ เบาบางไปจากกิเลสมาร เป็นเหตุปัจจัยให้หลุดพ้นไปจากความทุกข์อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสิ้นเชิงได้ นี่เป็นเรื่องราวของธรรมะ เรื่องราวของการให้ทานรักษาศีล เราก็ทำอยู่กันเป็นปกติ วันนี้เป็นวันพระเราก็ มาทำบุญสุนทานด้วย ตอนเย็นเราก็พยายามที่จะ มาไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมกัน นั่นก็เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของเรา เป็นหน้าที่ของผู้ที่มีดวงใจไม่ประมาท เป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ มีความสมบูรณ์ ไม่ขาดตกบกพร่อง เรียกว่าอยู่อย่างไม่ประมาท อยู่อย่างไม่ประมาทก็ต้อง ขวนขวาย คุณงามความดีทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาท คุณงามความดีอ่ะทานศีลภาวนาเนี่ย ต้องเตรียมพร้อมเสมอ การเตรียมพร้อมมันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งไง เหมือนกับที่พระอาจารย์ไปเยี่ยมหลวงปู่ทูลเนี่ย ท่านก็ป่วยสาหัสมาก ป่วยสาหัสแล้วก็ร้องโหยหวน แต่ถ้าจิตใจของท่านมีสติปัญญามีความบริสุทธิ์พร้อมเนี่ย ก็มีความปล่อยวางพร้อมกันไปได้ แต่ถ้าของเราล่ะ ถ้าไม่มีสติปัญญาไม่มีความบริสุทธิ์พร้อม ใจของเราก็จะเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ไปกับความเจ็บป่วยทางร่างกายนั้น เวลาคนเราเกิดความเจ็บป่วยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสมันเกิดขึ้นมาในร่างกายนั้นน่ะ เห็นไหม เราก็เคยเจอกันกันไม่ใช่เหรอ จิตใจมันหวั่นไหวไหม จิตใจมันหวั่นไหวอยู่แล้วมันแปรปรวนมัน มันดิ้นรน แต่จิตใจที่ฝึกไว้ดีแล้วนั้นน่ะ จะปล่อยวางได้ ปล่อยวางได้ตลอดครูบาอาจารย์ที่ท่าน ฝึกฝนจิตใจไว้ดีแล้วเนี่ยนะสมมุติว่าท่านเดินไปเตะตะปูอย่างเงี้ยถ้าถามท่านร้องไหมท่านก็ร้องเหมือนกัน ท่านร้องแต่ท่านจะมีการปล่อยวางพร้อมกันเลย ท่านจะมีสติปัญญา มีจิตใจที่บริสุทธิ์ ปล่อยวางความเจ็บปวดปล่อยวางร่างกายไปพร้อมกันในขณะนั้นแล้วท่านก็เห็นจิตใจสว่างไสวจิตใจของท่านมันก็บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาท่านเห็นแจ้งชัดตลอดเวลานะ นั่นคือครูบาอาจารย์ที่ท่านมีธรรมะ อย่างแท้จริงที่ท่านถอนอุปทานในกาย ในเวทนาในในทุกขเวทนาทางร่างกายได้แล้วท่านก็ร้อง ท่านก็ร้องได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าร้องไม่ได้นะ เดินไปเตะตะปูปั๊บพระอริยเจ้านี่แหละ พูดง่ายๆว่าบุคคลที่เป็นพระอริยเจ้า ที่เป็นพระอนาคามีบุคคลเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ย บรรลุธรรมชั้นสูงแล้วเนี่ยท่านเดินไปเตะตะปูเนี่ยท่านก็ร้องเหมือนกัน แต่ร้อง ท่านร้องในขณะนั้นร้องโอ้ย ท่านก็ปล่อยวางไปพร้อมกันได้ จิตใจดวงที่บริสุทธิ์นั้นน่ะ มันแยกตัวเองเป็นอิสระจากร่างกายจากความทุกข์อยู่แล้วตลอดเวลา มันไม่มีปัญหา ท่านก็ร้องโอยได้เหมือนกัน แต่จิตใจไม่หวั่นไหว ร้องโอยแต่จิตใจภายในอ่ะไม่หวั่นไหวเลย แต่ถ้าเป็นของเราอ่ะ จิตใจหวั่นไหวไปพร้อมกัน จิตใจจะเกิดความยินดียินร้าย เกิดความทุกข์ไปกับร่างกายทันที ไม่ใช่ร้องโอยธรรมดาของเราอ่ะร้องโอย ไปพร้อมกับจิตใจที่หวั่นไหว ที่ยินร้ายที่มีความยึดมั่นในร่างกายนั้น นี่มันต่างกัน คนที่มีธรรมะ คนที่มีใจเป็นอริยบุคคลแล้วเนี่ย กับจิตใจปุถุชนอันธพาลนั้นน่ะ มีความต่างกันมากร้องโอยเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกันในภายในจิตใจ ของพระอริยเจ้าท่านมีจิตใจที่บริสุทธิ์ มีปัญญาที่บริสุทธิ์ปล่อยวางไปพร้อมกันหมด นี่ให้รู้จักนะ ไม่ใช่ว่าร้องไม่ได้ร้องได้ครูบาอาจารย์ก็ร้องได้แต่ถ้าจิตใจของท่านฝึกไว้ดีแล้วท่านก็มีความปล่อยวางไปพร้อมกัน ไม่มีปัญหาเลย จิตใจดวงบริสุทธิ์ก็เหมือนกับแก้วมณีอันบริสุทธิ์ แก้วก็คือแก้ว ดวงจันทร์ก็คือดวงจันทร์เมฆหมอกก็คือเมฆหมอกร่างกายความทุกขเวทนา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ความคิดนึกเนี่ย ก็เหมือนกับเมฆหมอกนั่นแหละ แต่ดวงใจที่บริสุทธิ์เหมือนกับดวงจันทร์เต็มดวง ย่อมไม่สะทกสะท้าน ย่อมไม่หวั่นไหวไปกับร่างกายที่แปรปรวนนั้น ร่างกายแปรปรวนเจ็บไข้ได้ป่วยมีเหมือนกัน แปรปรวนได้ ครูบาอาจารย์ก็ ร่างกายอะ ร่างกายไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะ เจ็บไข้ได้ป่วยได้เหมือนกัน แต่ว่าความประเสริฐมันอยู่ที่จิตใจ จิตใจที่ฝึกไว้ดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ พระธรรมบอกสอนไว้นะว่า จิตใจที่ฝึกไว้ดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ฉะนั้นวันนี้เป็นวันพระเนี่ย ตอนเช้าเราก็มีการให้ทานถึงพร้อมแล้วตอนเย็นก็ต้องมีการไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมกัน เราต้องรู้คุณค่า เรารู้คุณค่าของสิ่งนั้น สิ่งนั้นมันถึงจะมีความหมายกับเราได้ เมื่อเราไม่รู้คุณค่าของสิ่งนั้น สิ่งนั้นไฉนเลยจะมีความหมายกับเราได้ ก็มีความหมายกับเราไม่ได้ ความดีงามเนี่ยทานศีลภาวนาทุกอย่าง นั่นคือมีความหมายสูงสุดต่อจิตวิญญาณของเรา แต่จิตวิญญาณของเรา จะเห็นคุณค่าหรือยัง เราเห็นคุณค่าแค่เพียงทานก็ได้แค่ทาน จำศีลน่ะ บุญกุศลสูงไปกว่านี้อีกก็คือศีลคือสมาธิคือปัญญา คือการทำใจให้สงบ ทำใจให้เกิดปัญญา อันนั้นยิ่งอานิสงส์ยิ่งมากมาย มีประโยชน์อย่างมาก เพราะฉะนั้นก่อนที่ชีวิตร่างกายเนี่ย จะมาลายไปเนี่ย ทุกคนจะต้องตายหมด ครูบาอาจารย์ก็ต้องสลายตัว ดวงจิตของท่านจะไปเกิดในที่ไหนอะตามบุญกรรมของท่านนั่นแหละ ถ้าท่านทำไว้ดีท่านก็ไปเกิดในที่ดีหรือไม่ก็เข้าพระนิพพานได้ จะเข้าพระนิพพานได้ก็ต้อง อาศัยอำนาจของสติปัฏฐานภาวนาอย่างเดียว ปัญญาภาวนา ปัญญาภาวนาอันเกิดจากสติปัฏฐาน ใจที่บริสุทธิ์อยู่เสมอนั่น พร้อมที่จะไปพระนิพพานได้ เราจะไปห่วงหาอาทรกับสิ่งใดกับคนใดล่ะ เราจะมัวมาหลงระเริงอะไรล่ะ เราจะพาร่างกายเนี่ยมัวไปหลงระเริงอะไรกับอะไรอีกในโลกเนี้ย ทุกวันเนี่ยนะ ใจของเราอ่ะมันไม่ใช่ร่างกาย มันมาอาศัยอยู่ในร่างกายเนี่ย แต่มันก็พาร่างกายเนี่ยหลงระเริงไปมัวเมาเพลิดเพลินไป ใจดวงโง่เขลาเนี่ยแหละ แล้วอวดฉลาด พาร่างกายเนี่ย พาไปประกอบคุณงามความดีก็ได้ พาไปประกอบ ในการ เพลิดเพลินก็ได้ หลงไหลไปหมดพาร่างกายเนี่ยหลงระเริงไปทั่ว บางคนก็พาร่างกายนี้ไปทำความชั่วสารพัด ทำความชั่วเข้าสู่จิตใจของตน สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แล้วก็เบียดเบียนกันไปทั่ว เบียดเบียนกันไปทั่ว ตีรันฟันแทงกันฆ่าเขาให้ตาย เป็นบาปกรรมนักหนา เมื่อชีวิตหลังความตาย ดวงจิตดวงนั้นย่อมย่อมจะไปเกิดในสถานที่มืดมนอนธนาการนั่นแหละ ไปตกนรกหมกไหม ใครจะไปช่วยได้ ก็ตัวเองดัน ดันหลงระเริงพาร่างกายไปทำแต่ความชั่ว หมู่มากลากไปไง หรือไม่ก็เบียดเบียนกันเองในในสามีในภรรยาเนี่ยเบียดเบียนกัน ฆ่ากัน ฆ่ากันเบียดเบียนกันเนี่ย ก็เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอม ต่างฝ่ายต่างไม่มีความสำรวม ไม่มีความสำรวมกายวาจาใจ ปล่อยให้กายวาจาใจเนี่ยทำร้ายกันเบียดเบียนกัน แน่นอนล่ะ ศีลธรรมย่อม ค้ำจุนโลก ใจใดน้อมเข้าหาศีลธรรมได้ ใจนั้นถึงจะสงบร่มเย็นเป็นสุขได้ในในชีวิต แก้ปัญหาทางออกที่ดีก็คือธรรมะเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นให้รู้จัก รับพรนิมนต์จ้ะ
ยะถาวริวาปราปริปเรนติสาครัง เอวเมวะเตตินาเปตนะอุปกปติ เอจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะตมิจตุตเปวเรนตสังกปา สันโตปนรสยตามนโยเทวตยตา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจาตาโลธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังภาลัง
อาจโตปรโสติรา
วันนโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาจติอายุงทัตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาตยาทูปปัจฉติติ
ภวัตตาปมังคลัง
ลาขันตุสาปเทวตาสาภาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังคลังลาขันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังคลังลาขันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติ พระวันตุเต